บทที่ 81 บ่อน้ำพุร้อน โดย อิงสโตนขีดล่างแฟนตาซี พลบค่ำควันลอยขึ้นจากหาดเหล่านักศึกษาเก็บกิ่งไม้จากในป่ามากองรวมกันเพื่อสุมกองไฟ กิ่งไม้แห้งถูกเปลวเพลิงเผาไหม้ส่งเสียงเปาะแปะ เปลวไฟสีแดงเข้มพลิ้วไหวไปตามแรงลมยิ่งเพิ่มบรรยากาศ เตาย่างหลายอันถูกตั้งขึ้นกลุ่มนักศึกษาเอาเนื้อเสียบไม้ ปลาสดปลาแห้งและผักออกมาทาน้ำมันกับซอสก่อนจะเริ่มปิ้งบาร์บีคิว แน่นอนว่าชินสือโอได้รับคำเชิญ เขาคิดคิดดูแล้วก็ลงมือทำหมี่เย็นน้ำมันพริกกับสเต็กปลาทอด คราวที่แล้วที่ยิงปลายังเหลือปลาเยอะอยู่เลย ที่เกาะแฟร์เวย์และมีมักกะโรนีอิตาลีซึ่งรสชาติก็ไม่เลว เขาต้มจนสุกแล้วเอาน้ำเย็นราดจากนั้นก็ใช้น้ำมันหมูน้ำมันพริกน้ำมันหอยน้ำพริกเนื้อผงชูรสผสมกับมักกะโรนีพอผสมเสร็จก็จะได้หมี่เย็นน้ำมันพริกที่แดงและเย็นชื่นใจมาแล้ว ปาร์ตี้บาร์บีคิวขาดเหล้าไม่ได้ ชินสือโอให้ชาร์กไปซื้อเบียร์5 ลังกับไวน์อีกเล็กน้อยที่ตลาด ตัวเขาชาร์กซีมอนสเตอร์และนิวเซนก็จะร่วมปาร์ตี้ด้วย เหล่านักศึกษาเอาอุปกรณ์เครื่องเสียงมาด้วยซึ่งต่อสายมาจากคฤหาสน์ของชินสือโอ เพลง I Love My People สุดเร้าใจดังขึ้น พอได้ยินเพลงนั้นชินสือโอก็เริ่มขยับเขยื้อนร่างกายบ้าง ใช่ว่าเขาชอบจังหวะดนตรีนักหนา แต่เพราะเพลงนี้ดังสมัยที่เขาเพิ่งเข้ามหาวิทยาลัยใหม่ๆตอนนั้นเหมาเหวยหลงชอบฟังเพลงแนวดีเจกับร็อก เขาก็เลยฟังไปด้วยช่วงหนึ่ง อยู่กับกลุ่มนักศึกษาก็ต้องสนุกสุดเหวี่ยงกันหน่อย นิวเซนที่ทีแรกดูเคร่งขรึมพอได้เบียร์2 ขวดก็บ้าระห่ำยิ่งกว่าใคร เขาถอดเสื้อทิ้งทำให้เห็นรอยสักบนตัว ซีมอนสเตอร์กับชาร์คค่อนข้างขรึมบวกกับคอแข็งจึงนั่งดื่มเบียร์อยู่ที่โต๊ะดีๆและดูเหล่านักศึกษาหลุดโลกเต้นกัน เป็นเด็กนี่ดีจริงๆ ซีมอนสเตอร์ส่ายร่างไปมา ชาร์คพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันแค่รู้สึกว่าอยู่มหาวิทยาลัยนี่ดีนะ ดูสิเด็กพวกนี้ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ฉันหวังว่าอลิสจะใช้ชีวิตแบบนี้ได้บ้าง หัวใจของอลิสไม่ค่อยแข็งแรงมาตลอด ฉะนั้นเธอที่มีผลการเรียนยอดเยี่ยมจึงเลือกที่จะเรียนมหาวิทยาลัยที่นิวฟันแลนด์ ไม่อย่างนั้นก็คงเข้ามหาวิทยาลัยโตรอนโต เห็นนักศึกษาหนุ่มสาวเหล่านี้ชาร์กอตนึกถึงลูกสาวแสนเรียบร้อยของเขาไม่ได้ แม้ว่าอลิสจะมีความเป็นผู้ใหญ่จนชาร์กภูมิใจ แต่ตอนนี้เขากลับหวังให้ลูกสาวมีสุขภาพที่แข็งแรงไปเล่นบ้าบอกับเด็กคนอื่นๆได้ หูจือกับเป้าจือหาของกินใต้โต๊ะ ดาย่าเดินมาหาเจ้าสองตัวแล้วเอาเหล้าป้อนใส่ปากพวกมัน สองแลบราดอร์ที่เพิ่งเคยกินเหล้าครั้งแรกก็หมดท่า เดินไปได้ไม่กี่ก้าวก็เซก่อนจะหมอบลงนอนกับพื้น ชินสือโอตกใจตัวโยนตามที่เขารู้มาหมากินเหล้าไม่ได้นี่ ตอนฉลองปีใหม่เพื่อนบ้านพนันกับญาติเอาเหล้าขาวให้หมาในบ้านกิน ปรากฏว่าหมาลุกไม่ขึ้นอีกเลยผ่านไม่กี่วันก็ตายไป ชากเห็นชินสือโอทั้งตกใจทั้งโกรธจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วโบกมือก่อนจะเอ่ยปากไม่ต้องห่วงหรอกบอสหมาแต่ละพันธุ์รับปริมาณแอลกอฮอล์ได้ต่างกันแลบราดอร์ส่วนมากกินได้ตอนพวกชาวประมงพาพวกมันไปหาปลาในหน้าหนาวก็จะให้กินเหล้าแรงๆเพื่อรักษาความอบอุ่นของร่างกาย แต่ชินสือโอก็ยังกลัวเขารู้สึกว่านักศึกษาพวกนี้กินเหล้าไปก็กลายเป็นคนบ้าเดี๋ยวจะมาแกล้งเจ้าสองตัวนั่นอย่างไรเสียเขาก็กินอิ่มแล้วเลยอุ้มหูจือกับเป้าจือกลับคฤหาสน์ไปนอน ตอนอยู่ที่หาดซึ่งมีแต่เสียงเอะอะหูจือกับเป้าจือก็นอนหลับดีแต่พอถึงห้องเงียบๆทั้งสองกลับทยอยตื่นแถมตื่นมาแล้วยังทำตัวบ้าบออีกเห่าอยู่พักหนึ่งแล้วก็เริ่มวิ่งไล่กัน ชินซือโอจนใจเจ้าสองตัวนี้คงไม่เมาอาละวาดใช่ไหม หูจือกับเป้าจือที่กำลังเล่นกันอยู่หยุดพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายทันใดหูลู่ไปด้านหลังเหมือนฟังอะไรอยู่แล้วก็วิ่งไปใช้ปากเปิดประตูก่อนจะวิ่งพุ่งลงไปข้างล่างพลางเห่าห้องๆไปด้วยเสียงผู้หญิงกรีดร้องดังมาจากชั้นล่าง ชินซือโอรีบตามไปหูจือกับเป้าจือเห็นว่าเป็นดาย่าก็ไม่ได้กระโจนไปกัดเพียงแต่ใช้หัวชนด้วยท่าทีเงอะงะดูท่าจะยังเมาอยู่ ดาย่ามองชินซือโออย่างน่าสงสารก่อนจะอธิบายฉันมาขอโทษสตินสันบอกว่าคุณโกรธที่เมื่อกี้ฉันเอาเหล้าให้หมากินขอโทษจริงๆตอนนั้นฉันสุดเหวี่ยงไปหน่อยลืมไปว่าหมาทั้งสองยังเล็กอยู่ ชินซือโอกลัวว่าหูจือกับเป้าจือจะเป็นอะไรพอเห็นว่าทั้งสองไม่ได้เป็นอะไรนอกจากดีดก็ไม่ได้ใส่ใจจึงโบกมือแล้วพูดขึ้นช่างเถอะทีหลังก็อย่าทำอีกแล้วกันฉันว่าเอาเหล้าให้หมากินยังไงก็ไม่ดี พอได้ยินแบบนั้นสีหน้าเป็นกังวลของก็คลายลงจากนั้นก็มองไปทางหมาหนึ่งในสองตัวที่เพิ่งจะชนเธอพวกมันไม่เป็นไรใช่ไหม ชินซือโอแบมือออกข้างพลางยิ้มขมขื่นฉันไม่รู้อาจจะเมา เขาเห่าสองครั้งหูจือกับเป้าจือก็หันมาจ้องเขาด้วยดวงตาใสเป็นประกายแล้วก็วิ่งมาชนเขาด้วยความรวดเร็ว ไม่เป็นไรแล้วกลับไปสนุกเถอะชินซือโออุ้มหมาทั้งสองขึ้นมาแล้วเอ่ยปาก ดาย่าพยักหน้าก่อนไปขอโทษอีกครั้งจูบหมาทั้งสองแล้วเดินออกจากคฤหาสน์ไป พอหิ้วปีกหมาทั้งสองที่แทบจะหลุดโลกเข้าห้องนอนมาได้ชินซือโอก็ตบหัวตัวเองอย่างแรงแล้วเอ่ยขึ้นอย่างขัดใจโทษนี่โอกาสงามขนาดไหนเด็กนั่นไม่ได้แค่มาขอโทษแน่ เขามองสมองขี้เลื่อยสมน้ำหน้าแล้วที่เป็นไอ้ผู้ชายซิงอายุ30ทำไมไม่ชวนเธอดื่มสักหน่อยละ ชินซือโอทิ้งตัวลงบนเตียงหูจือกับเป้าจือก็ตามขึ้นมาอย่างกระตือรือร้นในหัวเขามีแต่เรื่องชวนคิดลึก มัวแต่ยุ่งกับสองแสบจนเที่ยงคืนชินซือโอถึงได้หลับตอนนั้นเหล่านักศึกษายังคงสนุกกันอยู่หาดทรายผืนกว้างถูกแสงจากกองเพลิงส่องจนเป็นสีแดง6 โมงเช้าของวันที่สองชินซือโอลุกขึ้นมาก็ได้ยินเจ้าสองตัวกรนเขาลุกขึ้นมาดูที่ปลายเตียงเจอกับเจ้าสองตัวที่นอนอิงแอบกันหลับสนิท เขาผลักหน้าต่างเปิดออกในที่สุดกลุ่มนักศึกษาก็เลิกสนุกกันบนหาดมีเต็นท์ใหญ่หลังหนึ่งตั้งอยู่และคอยเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆทั้งแดงเขียวฟ้าม่วงเติมสีสันให้หาดทรายสีทอง พอเห็นเขาเปิดหน้าต่างกระรอกเสี่ยวหมิงที่กำลังกระโดดไปมาบนต้นไม้ก็วิ่งเข้ามาแล้วปีนขึ้นไปร้องขอผลไม่กินบนไหล่ของเขา พอได้ยินเสียงร้องของกระรอกหูจือกับเป้าจือก็พลิกตัวลุกขึ้นมานั่งสองขาบนพื้นตรงปลายเตียงแล้วมองเสี่ยวหมิงด้วยสายตาเบลอ บนไหล่ของชินซือโอมีเสี่ยวหมิงโดยมีหูจือกับเป้าจือตามอยู่ข้างหลังในขณะที่เขาเดินเข้าไปทำกับข้าวในครัว กลุ่มนักศึกษานอนจนถึงกลางวันถึงค่อยๆทยอยตื่นพอตื่นก็มาขอบคุณและบอกลาชินซือโอขึ้นรถมินิบัสลงเรือเตรียมกลับโตรอนโต ชินซือโอไม่ค่อยเข้าใจพวกเขาเท่าไหร่ขับรถมาจากโตรอนโตตั้งไกลแค่ไหนแต่เจ้าพวกนี้กลับมาแค่เพื่อจัดปาร์ตี้บาร์บีคิวที่พื้นที่ประมงของเขา ชักติดต่อไปหาบริษัทขุดบ่อน้ำความลึกไม่เกิน20เมตรรัศมี2เมตรความลึกเมตรละ400หยวนลงไปเรื่อยๆจนไปถึง50เมตรถ้าลงไปอีกก็จะเป็นเมตรละ550หยวน ชินซือโอเลือกความลึก20เมตรปริมาณน้ำคือ140ตันต่อชั่วโมงพอสำหรับแม่น้ำสายเล็กแน่นอน หลังมื้อกลางวันคนงานสวมหมวกนิรภัย4คนก็ล่องเรือที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์มาถึงพื้นที่ประมงเริ่มจากการตรวจพื้นที่หาดทรายไม่ได้แน่แต่ดีตรงที่บริเวณเลี้ยงสัตว์เป็นดินธรรมดา พนักงานคนหนึ่งใช้เครื่องวัดการสั่นสะเทือนตรวจไปหลายสถานที่จนสุดท้ายก็เลือกจุดที่ห่างไป1กิโลกว่าจากตะวันตกเฉียงเหนือของบริเวณเลี้ยงสัตว์ ชินซือโอสงสัยใคร่รู้จึงตามไปดูด้วยว่าคนแคนาดาขุดบ่อน้ำต่างจากที่บ้านไหม เหล่าคนงานเห็นชินซือโอยังอยู่นึกว่าเขาห่วงงานจึงพูดขึ้นว่าวางใจเถอะครับขุดน้ำออกมาได้แน่ๆเดี๋ยวจะอธิบายให้คุณฟังนะเรารู้ว่าโลกเรามีชั้นหินห่อหุ้มอยู่นั่นก็คือชั้นหินใต้ดินซึ่งมีรอยแยกนับไม่ถ้วนน้ำก็อยู่ในรอยแยกนั้นส่วนเซนต์จอห์นเรารอยแยกยิ่งเยอะปริมาณน้ำสะสมก็ยิ่งมาก พอเลือกที่ได้ก็เริ่มลงมือทำงานบนพื้นยังมีหินอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรขอแค่เครื่องเจาะลงไปถึงชั้นที่มีน้ำแล้วไม่เจอชั้นทรายก็พอก้อนหินบริเวณชั้นน้ำของจุดที่เจาะควรมีขนาดเหมาะสมดีที่สุดควรเป็นหินคอบเบิล คนงานสองคนช่วยกันติดตั้งเครื่องเจาะเครื่องโม่เครื่องผสมปูนเครื่องสูบเสียงดังสนั่นดังขึ้นพร้อมการเจาะบ่อที่เริ่มขึ้น คนงานสองคนนำปูนแห้งเร็วเป็นกระสอบกระสอบมาผสมพอบ่อเป็นรูปเป็นร่างก็จะได้เทปูนเพื่อคงรูป ทรัพยากรน้ำที่นิวฟันแลนด์อุดมสมบูรณ์จริงๆเครื่องเจาะลงไปไม่ถึงครึ่งเมตรก็มีน้ำโคลนสีขุ่นออกมาแล้วยิ่งเจาะลึกน้ำบาดาลก็ยิ่งผุดขึ้นมาเยอะมากขึ้นตอนนั้นก็ถึงคราวเครื่องสูบทำงานสูบเอาโคลนออกไป แต่ว่ายิ่งขุดบ่อลึกเท่าไรคนงานก็ยิ่งรู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกๆเพราะมีไอน้ำพวยพุ่งออกมาจากบ่อ ไอน้ำก็เรื่องหนึ่งแต่ไอน้ำที่พ่นออกมายังร้อนอีกด้วย น้ำบาดาลทะลักออกมาข้างนอกคนงานคนหนึ่งรีบสูบโคลนออกมาจนหมดน้ำบาดาลก็ผุดขึ้นมาอีกอย่างรวดเร็วคนงานยื่นมือไปจุ่มน้ำดูแล้วเงยหน้าขึ้นมาเอ่ยปากอย่าตกตะลึงน้ำนี่ร้อนนะที่นี่อยู่ในเขตน้ำพุร้อนเหรอครับ ชินซือโอมองตาปริบๆเขาหมอบลงกับพื้นแล้วยื่นมือลงไปลองจุ่มดูน้ำที่ผุดขึ้นมาชั้นบนเย็นๆแต่พอจุ่มลึกลงไปสักประมาณ1 เมตรก็เริ่มร้อนๆจริงๆน้ำพุร้อนจริงๆเหรอเนี่ย เกาะแฟร์เวลมีน้ำพุร้อน ชากับซีมอนสเตอร์ตะลึงไปตามๆกัน เซนต์จอห์นมีน้ำพุร้อนจริงแถมไม่น้อยด้วยอย่าง เปลวไฟแห่งขั้วเหนือ น้ำพุร้อนเจ็ดสี ล้วนแล้วแต่เป็นรีสอร์ทน้ำพุร้อนชั้นเยี่ยมมีชื่อเสียงในแคนาดา แต่ว่าน้ำพุร้อนไม่เคยถูกพบที่เกาะแฟร์เวลล์ คงไม่ใช่บ่อน้ำพุร้อนจริงๆใช่ไหม ชินซือโอถามกลับถ้าพื้นที่ประมงมีบ่อน้ำพุร้อนอีกก็เยี่ยมเลย คนงานเกาหัวแล้วพูดขึ้นว่า เราไปขุดบ่อน้ำที่เซนต์จอห์นเจอน้ำพุร้อนมาไม่น้อย โดยเฉพาะเกาะกลางทะเลแบบนี้ก้นทะเลหลายๆที่อยู่ในเขตภูเขาไฟขอแค่ภูเขาไฟมีรอยแยกก็มีน้ำพุร้อน ฉะนั้นทางทฤษฎีแล้วเนี่ยเป็นไปได้สูงว่านี่จะเป็นน้ำพุร้อน แค่ยังไม่รู้ขอบเขตของน้ำพุแล้วก็อุณหภูมิ ชินซือโอเหยียดปากยิ้มแล้วเอ่ยขึ้น สำรวจต่อไปช้าๆหน่อยดูสิว่าเป็นน้ำพุร้อนจริงๆหรือเปล่า